ต่อไปก็เรื่องน้ำอีกแล้วครับนอกจากดูควายแล้วจะพาไปดูพลับพลึง
ชัดเนี่ย ไปไหนคะ โอ
พลับพลึง้น้ำ
ย เอ้ย
ราชินีแห่งน้ำเลยนะ
โอ้
นี่ครับพลับพลึงธาร ราชินีแห่งสายน้ำนะครับ อยู่ที่จังหวัดไหนครับอยู่ที่จังหวัดระนอง
สวย
แล้วก็จังหวัดพังงาครับภาพที่เห็นสวยเลยครับมีอยู่ที่ สวนของคุณตาเลื่อนมีแสงครับหรือคุณตาเลื่อนนะครับบ้านบางซอยตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ในพื้นที่จังหวัดระนองก็เยอะครับคุระบุรีตะกัวป่าแล้วก็กระโปงครับแต่ปรากฏว่าไอ้พลับพลึงน้ำที่ว่านี้มันมีเสน่ห์อยู่ตรงไหนครับความสวยของดอกครับออกดอกมาชูช่อตามสายน้ำอย่างนี้เขาจะออกต่อเมื่อสภาพแวดล้อมนั้นสมบูรณ์ครับออกในช่วงนี้แหละตามลำธารตามซอกไปนะครับแม่น้ำไปตรงไหนนะครับเล็กๆนี่นะเขาก็จะเกิดอยู่ตรงนั้นปรากฏว่ามันส่งกลิ่นหอมๆด้วยตลบอบอวน นักท่องเที่ยวนะครับก็แห่ไปถ่ายรูปเพราะว่าออกดอกชูช่อเห็นไหมครับถ้าเราเป็นแบบนี้แหละครับเราก็เห็นดอกบัวใช่ไหมแต่อันนี้เห็นพลับพลึงธาร
สวยมาก ใช่
ได้รับรายการให้ให้ตั้งเป็นนะครับไม้ประจำถิ่นใกล้สูญพันธุ์ละ
เออ แปลก
อ่าครับออกยากมากแต่ปีนี้ออกเยอะเพราะว่าสภาพแวดล้อมสมบูรณ์นี่ฮะ
เออแปลกจริงๆนะคะ
โอ้โห อยากไปดูจริงเลยนะ
พลับพลึงมันหอมอยู่แล้วแหละโดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนก็ยิ่งหอมค่ะ
เออครับ ใช่ใช่ใช่
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง